แสงยันมืดมิดเลย มืดมิดนี่คืออะไรหมายถึงแบบว่า อนาคตนะมืดมิดจากตัวละครอะไรเงี้ย หนังมันใช้หนังสีนี้ใช่ไหมทุกคนมันใช้หนังสีฟ้าใช่ไหม เฮ้ยผมครับได้หมดเลยเนี่ยครบเซตครบเซต แต่ว่าผมจะใส่เซตนี้จริงเหรอวะ โอ้โหแต่ตังค์ไม่พอเนี่ย ตังค์ไม่มีตังค์ขาดตังค์ แม่งเอ้ยเราน่าจะต้องคราฟถุงมือก่อนไหมกับรองเท้าปะเพราะว่ารองเท้ามันบวกเลือดไง รองเท้ามันบวกเลือดอะครับ รองเท้ามันบวกเลือดเราต้องคราฟรองเท้าก่อน500,000อาวุธ 1M เหรอเฮ้ยได้200,000เฉยเฮ้ย หันไปแป๊บเดียวโอ้ my god เฮ้ยน้องเขามีดวงนะเนี่ยน้องเขาได้ใส่200,000อะทุกคน น้องเขาได้ใส่200,000เนี่ย ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป ใช่ไหม ครับอะไรก็ต่อดีวะโอ้โหแล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าได้200,000มันก็ขัดไม่ได้ปะ ก็ดีไม่มีตังค์ครับอยู่แล้ว ขาดอะไรนะทุกคนถุงมือใช่ไหมถุงมือน้อง ถุงมือ ยังไงถุงมือลิซ่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะทุกคน ทุกคนว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะครับ ก็200,000 2อันนะครับ ธรรมดาที่ไหนอะครับ ก็200,000 2อันนะครับ เฮ้ยไม่บักดิไอเดียของจริงเลยของจริงเลยของจริงเลยบอกเลย ธรรมดาที่ไหนอะ น้องเขาเรียกของแล้วบอกเลยน้องเขาเล่นคาถาแล้วเนี่ยจริง มันเป็นไปได้ยังไงอะครับโอ้โห อาวุธอีก5นะครับเราควรจะคับอาวุธก่อนไหม จริงๆผมว่าคับอาวุธก่อนมันก็ดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าอาวุธมันใช้เยอะสุดเลย อาวุธมันใช้เยอะสุดเลยใช้5 5 6 7 8เฮ้ยผมมีอีกนะผมคับได้อีกนะ คับได้อีกนะครับขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับ เห็นว่าย้ายไปเฟส ว่าไงเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะทุกคน เอาดี เอาดี เฮ้ยหรือว่าเขาปรับ rate วะ ฮัลโหล ฮัลโหลเจม ฮัลโหลเจมฮัลโหล ปรับ rate เหรอ อ๋อโอเค อันนี้คือทุกครั้งติดหมดเลยเหรอเจม เป็นไปได้ไงอะครับ